ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาท้าสู้เพื่อนของผมนะครับใน One Punch Man นะครับผม ที่มันไม่ชื่อว่าไอ้ปูนนั่นเองนะครับ อืมคลิปนี้ไม่มีอะไรมากหรอกครับผม ไม่ต้องกดเข้ามาดูก็ได้ ผมแค่มาท้าสู้เพื่อนผมใน One Punch Man เฉยๆนะครับผม นี่ไอ้นี่ครับผมชื่อตามนี้ เพื่อนผม สู้ไปเลย นี่ครับเราก็จะปล่อย auto เลยนะ นี่เอาไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บปังนี่ครับผมโซนิกเข้าไปสองแสนโซนิกเข้ากลับมาครับผมเก้าหมื่นบอกว่าติดไม่ยอท้อเขาเคากลับไปศูนย์ damage ครับติดโลโจซีเขาเตะมาหมื่นแปด damage เคาะกลับไป กาโลฟุบฟุบฟุบ ปั๊ม โอ้ตายวัคซีนแมนตายนะ ล็อกจิกไป ซูเปอร์ดักชัยโปะปะ มาเข้าเลยนะ จี โฟ เข้าสวนมาศูนย์ damage เพราะติดโลของโซนี กาโรเคาะก็ไปตายเลยนะครับผม ดรจีนัทอันนี้เอามาคอเฉยๆ มาแล้วปันปักษาตุ้ม หมื่นหก damage นะครับผมไม่ค่อยเข้าเพราะว่าเอาไม้แทงโซนิกผมมาแล้วครับ ตุ้มโซนิกเขาถึงไม่ไม่ ซอมบี้แมนเขาถึงนอนไปจุ่มนี่เลยนะโซนิกก็เขาต้อนกลับมาสองแสนแล้วดักชัยผมก็ตายไปเรียบร้อยโจซีตัวเด็ดเขาครับติดสนามพลัง damage หกหมื่นสนามพลังเขาแรงมากเลยครับผมติดไปสองตัว กาลมสวนกลับไปครับผมโจซีตายไหมไม่ตายครับ นกฟีนิกซ์จิกไป ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาแล้วครับปัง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 แปดพัน damage เข้าไม่เข้าเลยเพราะติดโล คอกลับไปไม่ตาย ดรจีนัท พันปักษารอบสองตุ้มหมื่นเก้า damage นะครับผม ซอมบี้แมนเขาลงไปจุ่มเด่น โซนิกผมปูปั๊มเรียบร้อยครับผม คลิปนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผม บาย เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะ มาลงแบบนี้อีกนะครับผม บ๊ายบาย